สวัสดีนะทุกคน วันอาทิตย์แบบนี้ คุณเขาก็ออกไปกินข้าวคนเดียวชิวๆนะทุกคน หลังจากนั้นคุณเขาก็ไปรับลูกสาวกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านแล้วก็เล่นด้วยกันนิดหน่อย พอให้หายคิดถึงนะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือคุณเขาลงไว้ บอกไว้ว่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนัก แปดสิบห้า แล้วจะกลับด้วยไหม เจอแบบนี้นะ คำตอบก็คือกลับด้วยอยู่แล้ว
กลับกับผมได้ไหม Yeah yeah กลับกับผมได้ไหมแค่ตรงนี้ฉันไม่เป็นอะไร Yeah I believe baby just why I'm sexy girl you on my mind.
แล้วหลังจากนั้นคุณเขาก็เข้าไลฟ์ของไอด้วย คุยกันเรื่องทำเสื้อนะทุกคน
ไอกำลังไล่น่าจะเหลืออีกไม่เยอะแล้วแต่เดี๋ยวอีกไม่เยอะอีกน่าจะเหลือประมาณแค่สิบคนที่ที่ตกหล่นอ่ะเพราะว่าแอดมินฝั่งฝั่งนู้นนะคะที่เขาช่วยไอตอบอ่ะคือพอมีคนทักซ้ำอ่ะว่าเออยังไม่ได้รับรูปพี่เขาก็เลยเอารูปเนี้ยส่งให้โดยที่ไอก็จะยังไม่ได้คีย์เพราะว่าไอก็บอกพี่เขาไปว่าคือรูปไม่ต้องส่งคนที่ส่งรูปต้องเป็นไอ
อ๋อ
ไปแล้วแต่ตอนนี้เหลือแค่สิบหกคนซึ่งตอนนี้คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่
อ๋อแล้ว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 ตอนนี้เหลืออีกกี่คนนะที่เรายังหาไม่เจอที่เขาโอนมาให้แล้วอ่ะ
ตอนนี้ไอคิดว่าน่าจะประมาณสิบนะคะโดยประมาณนะเพราะว่าไอยังไล่ตอบไม่หมดค่ะเพราะว่ามันต้องคีย์ข้อมูลเข้าไปด้วยมันก็เลยช้านิดนึง
แต่มีรายชื่อใช่ปะว่าแบบว่าชื่อพี่คนไหนเพราะเรา
ใช่ค่ะมีเลย
แคปข้อความส่งมาให้แล้วปะ
ใช่ใช่ไอไอ broadcast ข้อความไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่า broadcast คือคนที่เออไม่ตอบไลน์ไม่อ่านไลน์ก็มีเยอะค่ะพี่นิกกี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไอไล่อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวอาจจะประกาศในไลฟ์พี่นิกกี้อีกสักรอบนึง
ได้เดี๋ยวพี่ขึ้นมาไลฟ์สักสามทุ่มแล้วกัน
ได้ได้ค่ะกันเดี๋ยวไอจดชื่อไว้ก่อน
นะครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะครับ
หรือว่าหรือว่าตอนเนี้ยใครที่ยังไม่ได้รับรูปหรืออะไรเงี้ยค่ะสามารถทักซ้ำได้แล้วนะพี่ๆทักซ้ำได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้รับรูปเฉยๆนะคะใครได้รับรูปแล้วรอก่อนนะก็คือเรียบร้อยแล้ว
เฉพาะคนไม่ได้รับรูปนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับทักซ้ำได้นะครับ
ได้ค่ะพี่นิกกี้เดี๋ยวพี่นิกกี้มาอีกรอบก็ได้ค่ะเดี๋ยวไอขอเคลียร์ก่อนเผื่อมีชื่อ
ได้นะโอเค
ได้ค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ
แล้วก็ยังมีออกไปกินข้าวตอนเย็นด้วยนะทุกคน กินคนเดียวอีกแล้ว ชิวๆไป
ดูอืมอืมอืมแซ่บ แซ่บหลาย ผมนะครับเป็นคนที่กินอะไรเผ็ดๆแล้วแบบว่า เหงื่อจะออก นี่ อืม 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 เหงื่อเริ่มออก นี่ครับพิมพ์ ทับทิม ดู อืม น้ำปลา อืม แจ่วขม แจ่วขม ก้อย ก้อยขม อืม กินข้าวแซ่บ
ส่วนอันนี้ก็คือไลฟ์ที่คุณเขาบอกไว้ว่าจะขึ้นหลังจากนั้นนะทุกคน มีไลฟ์กับหลายคนเลยนะ เราลงไว้แล้วนะทุกคนตามไปดูกันได้ แล้วอันนี้ก็คือสุดท้ายแล้ว คุณเขาก็นั่งดูซีรีส์คนเดียว ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย